เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังนะครับในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai Mobile นะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ 48 แล้วนั่นเองนะครับผมเปิดวันที่ 6 เดือนมิถุนายนนี้พร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกไปเลย 1 ล้านตำลึงแล้วก็ 150 point นะครับของแรกมูลค่า 1,000 point จัดไปเต็มคาราเบลคูณ 3 เลยนะครับวันที่ 6 มิถุนายนนี้เจอกันกับเอสใหม่ของเขานะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai ว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai ครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่นะครับมีอาชีพอัปเกรดทั้งหมด 9 อาชีพเลยนะครับอาชีพ basic ก็จะเป็นนักดาบนักกระบี่มือทวนมือธนูหมอนักฆ่านักสาบส่วนอาชีพที่อัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นนักมวยแล้วก็ล่าสุดจริงๆเลยคือนักพิณนั่นเองนะครับ เป็นอาชีพที่เรายังไม่เคยเล่นเลย <laughs> มันมีเงื่อนไขคลาส 4อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสร้างตัวละครอาชีพทั่วไปแล้วกันนะวันนี้เราเลือกเล่นอาชีพอะไรดีนะผมขอเลือกเล่นเป็นธนูแล้วกันอยาก be feeling แบบสายยิงนะครับในเกม Yulgang Mobile เนี่ยเราสามารถเลือกเล่นเพศชายหญิงได้ด้วยนะทุกคนครับแล้วก็เลือกเล่นสายธรรมะอาธรรมได้นะครับผมเล่นเป็นเพศหญิงครับเดี๋ยวเราให้ชื่อทางระบบตั้งให้เข้าไปลุยในตัวเกมเลยแล้วกันเป็นยังไงกันบ้างทุกคนช่วงนี้ผมยังไม่สบายอยู่นะเจ็บคอแต่ก็ทำคลิปได้ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้คนป่วยเยอะมากนะครับมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai login เข้ามาก็จะเจอกับแผนที่หิมะอัปเกรดใหม่นะครับเย็นสบายเชียวนะเย็นจนหนาวนะครับผมนี่รับ quest NPC ครั้งแรกเอกลักษณ์ของภาพกราฟิกโยกังเป็นแบบนี้เลยผิวน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ NPC สอนน่ารักเล่นเข้าใจง่ายนะครับ patch ใหม่เวลเร็วเก็บ EXP พวกตำลึงต่างๆ drop จาก monster ต่างๆนะครับส่วนของจะแจกฟรีครั้งแรกโอ้โหเวลเร็วจริงๆทุกคนดูเดียวผมเลเวล2แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเลเวลเก็บไวด้วยเซิร์ฟนี้เก็บเวลง่ายอะไรอย่างนั้นนะครับมาของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับแจกหยกซีคูณมาจำนวน 10 อันครับตัวนี้เอาไว้คูณ EXP 100% นะโอ้โหเกินไปนะครับแล้วก็ของอัปเกรดต่างๆของแฟชั่นแจกมาเหมือนกันชุดแฟชั่นกับอาวุธหุ้มต่างๆอาวุธแฟชั่นกับพวกสัตว์ขี่พาหะนั่นแหละนะครับเอาไว้ขับเคลื่อนนะเนี่ยดูได้ที่ผ้าคลุมสำหรับของแฟชั่นสามารถกดใช้งานได้นะครับอาวุธก็ดูได้ choice ผ้าคลุมได้เลยนะครับนี่เปิดใช้งานได้เขาแจกมาให้เราฟรีเริ่มต้นบวกพลังมา400แน่เยอะพอสมควรเลยนะครับมาแล้วก็จะมีพวกพาหะรถเครื่องไม้นะครับนี่เป็นสัตว์ขี่นั่นแหละทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นรถเครื่องไม้จะแจกฟรีถือว่าดีเลยความเร็วในการเคลื่อนที่ 1,200 มันจะทำให้เราเดินทางทำ quest เพิ่มพลังรบเพิ่มค่า status ให้เราด้วยนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงราเห็ด3ชั้น ขออัปเกรดตัวละครหลายๆอย่างจะแจกมาฟรี นี่คือของแจกเริ่มต้นในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะฮะจัดหนักจัดเต็มพอสมควรเลยนะครับนี่ทั้งชุดทั้งพวกรถพาหะต่างๆเนี่ยจะแจกฟรีนะครับนอกเหนือจากนั้นมีกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมอีเวนต์ศูนย์รวมของแลกกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นลงชื่อรับของนะครับยืนออนไลน์นะฮะก็มีให้เราร่วมสนุกนะครับนี่แจกของตามนี้ยืนออนไลน์ครบ 60 120 นาที EN แจกฟรีทุกวันเอาไว้อะไรเอาไว้ลง dungeon ต่างๆแจกฟรีด้วย 3 เวลากดเข้ามารับได้เลย8โมงเที่ยง6โมงเย็นรับฟรีนะครับกิจกรรมสุ่มก็มีด้วยนี่ตัวนี้กิจกรรมตอบแทนผู้เล่น level up รับไปเลยก็มีให้เราร่วมสนุกนะทำ quest เป็นภารกิจแล้วแต่เลเวลเราก็รับไปเลยเลเวลที่เรารับง่ายๆคือเลเวล10อันนี้ง่ายมากผมบอกเลยง่ายจริงๆเลเวลไวมากอันนี้เป็นกิจกรรมแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นะสายแข่งขันห้ามพลาดเพราะว่าของตอบแทนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กิจกรรม drop แลก item นะครับกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่น่าสนุกสนานเอาไว้ drop แลก item นะนี่มีไอเทมโคงไอเทมโคนเอามาแลกของมีค่าเยอะแยะมากมายนะครับแลกเปลี่ยนไอเทมที่ไม่ได้ใช้ก็มีให้เราด้วยนะครับแล้วก็เป็นฟังก์ชันในเกมแล้วนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันจุติเทพนะครับสามารถเลือกแลกอัปเกรดตัวละครได้นะครับแลกท่าไม่ตายนะเลือกแลกแปลงโฉมพาหะนะครับสามารถแปลงร่างแปลงโฉมได้ตามพวกแฟชั่นนี้เลยแลกได้นะครับแลกพวกของ rare นะของ rare นะครับของเติมเงิน <laughs> ของเติมเงินเอาไว้มาแลกด้วยอันนี้อะไรอะ รูปลักษณ์มนุษย์หิมะรูปลักษณ์อะไรอะโปรไฟล์ปะแปลงร่างเหรอ หยกเพชรอุ้ยอันนี้มีหยกเพชรด้วยโอ้ my god นี่เยอะแยะมากมายของ rare ของ rare ใช้แลกครับหยกม่วงในการแลกนะฮะต่อไปก็แลกอุปกรณ์120นะฮะนี่เวล120อุปกรณ์ขั้นสูงนะฮะสูงสุดในเกมแล้วนะครับโอ้โหเปิดให้แลกนี้เลยโอ้โหใช้ถ้วยโยกังในการแลกจำนวน5อันนะครับโอ้โหโคตรโหดอ่ะของ120นะอันนี้เป็นกิจกรรม 1,000 point หรือว่ามูลค่า 1,000 point นั่นแหละนะครับใช้ไอเทมเหล็กม่วงแลกกิจกรรมแชร์ตัวนี้ไปร่วมสนุกได้เอามาแลกได้นี่ฟรีนะครับบอกเลยเลยฟรีนะฮะดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะมีของแลกเยอะแล้วก็แวะอัปเกรดตัวละครเราได้ดีเลยนะครับต่อไปก็แลกเกราะ120นะครับเกราะ120ก็มีประมาณนี้โอ้โหบวกเลือดลม 49,000 ทุกคนต่อไปก็แลกรับพาหะนะครับพาหะในเกมก็เป็นสัตว์ขี่นั่นแหละถ้าเอาง่ายๆนะครับอุ้ยอันนี้ตัวใหม่เหรอเพราะเต่าตัวนี้เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นแฮะโทเทมอายุยืนจะว่าไป อุ้ยทำเป็นเล่นอัปเกรดใหม่เหรอ มีหลายสิ่งหลายอย่างอันนี้เป็นพวกสัตว์ขี่พาหะต่างๆนะครับแลกได้นะแลกสร้อยคอขั้นเท่าไหร่ขั้น98นะครับแลกทำอาวุธรับฟังก์ชันในเกมอัปเกรดใหม่ด้วยแล้วก็แลกพวกชุดแฟชั่นนะครับนี่ ของชอบผมเลยของแฟชั่นแลกได้นะครับแลกเศษอาวุธเป็นฟังก์ชันในเกมนะครับเอาไว้อัปเกรด status ในตัวละครเรานะครับแลกสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นภูตนั่นแหละเท่าง่ายๆทุกคนเนี่ยสัตว์เลี้ยงนะครับต่อไปก็แลกรับแหวนขั้น 96 นะครับแลกพวกสกรีนจิตต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันอัปเกรดตัวละครคล้ายๆปีกแฟชั่นปะตัวนี้ สกรีนจิตคล้ายๆนะแลกเสียตำลึงนะครับแลกพวกโปรไฟล์ก็มีด้วยทุกคน <laughs> เกมนี้มีโปรไฟล์ด้วยเกมนี้นะแลกของทำอุปกรณ์หลายๆอย่างฟังก์ชันนะครับแลกพวกรองเท้านะครับเนี่ยขั้น 102 นะฮะอุปกรณ์มีให้แลกในนี้เลยแล้วแต่ขั้นไปนะครับต่อไปก็เป็นกิจกรรม top up เติมเงินนะฮะเงินก็มันจะมีบัตรเลือดเดือด 50 point ได้รับของโคตรเยอะบัตรเดือนนะบัตรรายเดือนนั่นแหละตัวนี้ก็ได้รับของเป็นรายเดือนรายวันไปนะครับอันนี้เติมคุ้มมันจะได้พวกตำลึงทองแท่งต่างๆนะครับเติมเงินสะสมส่วนใหญ่แล้วเป็นของแลกของ rare ของอัปเกรดนะฮะจริงๆแล้วเป็นของแลกส่วนใหญ่เลยนะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับเติมเงินอันนี้เป็นเติมเงินทุกวันนะฮะจะได้รับเป็นของแลกของอัปเกรดตัวละครนะฮะก็รวบรวมอยู่ในนี้เลยสำหรับสายเติมเงินห้ามพลาดใน choice นี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์เป็น patch ใหม่เลเวลกิจกรรมค่อนข้างจะติดตามได้แฟนเพจตัวเกมที่สำคัญลื่นเล่นง่ายเวลไวแล้วก็เปิดมายาวนานและรอบนี้ก็ S ที่ 48 แล้วสำหรับเกมโยกังอีกหนึ่งเกมเก็บเวลที่น่าเล่นมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับมีภาพกราฟิกดีไซน์เป็นเอกลักษณ์นะครับน่ารักเล่นง่ายหลากหลายอาชีพหลากหลาย skill นะครับเป็นอาชีพที่เยอะมากเกมเก็บเวลนะโยกังเกมนี้นะครับอาชีพ 9 อาชีพอะ โคตรเยอะแล้วก็เลือกเล่นสายธรรมะสายอาธรรมได้ด้วยนะครับกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆค่อนข้างเยอะลงดันต่างๆนะครับโอ้โหเยอะเลยสำหรับเกมโยกังเขาก็มีความน่าเล่นน่าสนุกสำหรับใครที่คอโยกังเปิดใหม่นะ S ที่ 48 ห้ามพลาดลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนั่นเหรอก็ร้านค้านะครับร้านค้าในเกมก็จะมีพวกของขายจิปาถะนะครับร้านค้าในเกมมีพวกนี้นะครับมีตำลึงล็อกไม่ล็อกของแฟชั่นเนี่ยพวกนี้ มีขายของแต่งสวนอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยตำลึงแบบไม่ล็อกทองแท่งของก็จะแรขึ้นยากขึ้นสวยขึ้นนะครับแล้วก็เหรียญมังกรฟ้าตัวนี้นะครับนี่เหรียญตัวนี้เลยเหรียญสีฟ้าตัวนี้เรียกเหรียญอะไรนะ นี่ครับมีให้เลือกซื้อตามเกรดนะเรียกได้ว่าตามเกรดนะเนี่ยโอ้โหไอเหรียญนี้แม่งโคตรเยอะอะทุกคนดูชุดแฟชั่นโคตรสวยอะ นี่ครับเลือกซื้อได้เลยนะฮะนี่ โหอันนี้คือผมซื้อได้นะพวกตำลึงล็อกเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมสามารถทำ quest เริ่มต้นได้นะครับเลเวล10ผมทำได้ไม่ยากตีมอนตรงนี้เอา AC เลยกดบอทได้เลยคือเกมโยกังเนี่ยเกิดมาบอทได้เลยนะ เกิดมาบอทได้เลยเฉพาะในเกม Yulgang Thai เนี่ยเกิดมาบอทได้เลยเปิด skill ไวมากเลเวลไวมากแป๊บเดียวเลเวล7ปลดล็อก skill ตอนเนี้ย 3-4 skill แล้วนะครับแป๊บเดียวเลเวล8แล้ว โดยเฉพาะอาชีพนักธนูเนี่ยโจมตีระยะไกลเนี่ยสบายเลยอีเวนต์โบนัสให้ทุกคนดูตอนนี้เลเวล10แล้ว เปิดฟังก์ชัน นี่เขาเรียกว่าฟังก์ชันอาวุธส้มนะฮะอาวุธส้มอาวุธลับนะอาวุธส้มนะเอาไว้ทำอะไรแปลงร่าง <laughs> เกมโยกังมันมีฟังก์ชันแปลงร่างได้ด้วยสามารถแบบมี feel โมโหแปลงร่าง buff พวกพลังต่างโหดขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นอีกร่างหนึ่งนะเราก็จะได้รับอีเวนต์โบนัสนะครับตรงนี้ level up รับไปเลยนะครับนี่ง่ายๆ 10,000 ตำลึง easy easy นะครับสบายเลยนะครับก็ไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับประมาณนั้นเลยรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai ใครสนใจจัดได้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะผมไม่สบายนะครับเป็นเรียกได้ว่าโควิด <laughs> ก็ประมาณนี้ทำคลิปรีวิวได้เหมือนเดิมฝากติดตามในช่อง Channel ด้วยก็จะมีคลิปเกมรีวิวเหมือนเดิมนะครับเกมเก็บเวลต่างๆนะครับฝากติดตามด้วยมีเกมอะไรเปิดใหม่เดี๋ยวเรามาเจอกันเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน Channel ผมด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม